คุณสนธิญาณกำลังจะบอกอะไรคะนัยยะอะไร
นัยยะแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยนะครับ รัฐบาลหรือคนของรัฐบาลพยายามที่จะตั้งข้อหากบฏ กับพลเอกบุญเลิศ
ค่ะ
นะครับ เพราะจะตั้งข้อหากบฏเนี่ยก็แสดงว่าถ้าดำเนินคดีพลเอกบุญเลิศได้ รัฐบาลก็อยู่ พลเอกบุญเลิศก็ไปเพราะไม่รู้จะไปไหนนะครับไปอยู่ทำมาหากินตามปกติหรือว่าไปอยู่ในคุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ รัฐบาลไป นะครับ ไปไหน เป็นคำถาม นะครับที่ผมจะต้องมาขยายให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ เข้าใจ รัฐบาลจะไปได้ตามรัฐธรรมนูญ ลาออก
ยุบสภา
กับยุบสภาคุณบุญดง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีทางเป็นไปได้ถ้าคน จำนวน เพียงแค่100,000 คนนะครับว่า 30,000 ครั้งที่แล้วเนี่ยเยอะนะแสนคนก็ไม่เยอะ เพราะบทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะความหมายที่ต้องล้านของพลเอกบุญเลิศเนี่ยนะครับ มันจะนำไปสู่อะไร นะครับรหัสนี้พลเอกบุญเลิศไม่ได้พูดแต่ผมจะขยายความให้ฟังว่า โอกาสของความเป็นไปได้เนี่ยนะครับถ้าคนจำนวนมาก ยังไม่เคยม็อบในโลกนี้เนี่ยนะครับ ที่ขึ้นไปถึงล้านคนทีเพราะถ้าพลเอกบุญเลิศทำได้เนี่ยนะครับก็กินเนสบุ๊กเนี่ยต้องลงเนี่ยนี่ไม่ได้พูดให้ตลกหรือขำนะครับทีนี้คนจำนวนขนาดแบบนี้มาแสดงออกเนี่ยนะครับความหมายของการชุมนุมโดยสงบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ทันที
ทั้งที่มีคนเยอะขนาดนั้น
ถูกต้องครับเพราะความหมายของคนเยอะเนี่ยนะครับมันเยอะเกิน ที่รัฐจะควบคุมได้ นะครับรัฐอาจจะอ้างว่ารัฐบาลอาจจะอ้างว่า เลือกตั้งมาด้วย15 ล้านเสียงไอ้นั่นคือการหย่อนบัตร แต่การที่คน1 ล้านคน ออกมายืน หรือมาอยู่บนท้องถนนและบอกว่ารัฐบาลไปได้แล้วเนี่ยนะครับ การออกมา1 ล้านคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก กว่าการที่ชักชวนคนไปหย่อนบัตรเพราะชักชวนคนไปหย่อนบัตรมันทำกันหลายวิธีโฆษณาประชาสัมพันธ์เอานโยบายมาแจกแจงกัน30 วัน45 วันหาเสียงจัดรถขนคนไปลงหัวคะแนนจัดตั้งดำเนินการกันต่างๆถึงออกมาเป็นล้านล้านเสียง แต่คน1 ล้านคนที่ออกมาชุมนุมเนี่ย จัดตั้งก็ไม่ได้เพราะจัดตั้งได้ก็แบบพระชัยว่า 50,000 นะครับเพราะ1 ล้านคนเนี่ยมันจ้างกันไม่ไหวแล้วนะครับจะบอก1 ล้านคนมาจ้างคนละ 6,000 เพื่อ 6,000 ล้านก็ไม่ได้หรอกครับเพราะบริหารจัดการไม่ได้รถมันจัดการไม่ได้นะครับมันไม่รู้ว่าอะไรมันจะเป็นอะไรแต่สภาพการถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ อาจจะไม่ถึงล้านอาจจะ 900,000 800,000 500,000 หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยปริมาณแบบนี้เนี่ยครับมันเป็นปริมาณที่แสดงออก ซึ่งการไม่พอใจรัฐบาล ทีนี้เนี่ยนะครับความหมายเนี่ยนะครับผมจะเรียนว่า หากคิดว่า เมื่อคน1 ล้านคนออกมาแล้วอยู่เฉยๆ อ๋อ มันไม่จำเป็นต้องเฉยแล้วครับ การกระทำเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเดี๋ยวยึดโน่นยึดนั่นยึดนี่นะครับแต่มันมีการกระทำของท่านมหาตมะคานธี ซึ่งเรียกว่าเป็นต้นตำรับสันติอหิงสา
ค่ะ
ก็คือการกระทำโดยไม่กระทำครับท่านผู้ชม คำว่ากระทำโดยไม่กระทำเนี่ยนะครับ นั่นก็คือการดื้อแพ่ง การบอยคอต การไม่ยอมรับ การที่มหาชนออกมายืนอยู่บนท้องถนน500,000 800,000 หรือ1 ล้านเนี่ยมันแสดงออกถึงความรู้สึก
ค่ะ
คน1 ล้านคนมา ยืนอยู่เนี่ยนะครับแสดงว่ายังมีคนอีกหลายล้านคน ที่พร้อมที่จะขานรับในการเคลื่อนไหวในการที่จะยึดโยงสถานการณ์เข้าหากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคน1 ล้านคนมีมติอย่างหนึ่งอย่างใดออกมานะครับหรือคนจำนวนมากที่เสียอ้ายระดมมาได้เนี่ย มีมติอย่างหนึ่งอย่างใดออกมาแล้วเกิดการขานรับ ให้เห็นเป็นปฏิยาต่อเนื่องได้อย่างฉับพลันทันทีเป็นเบื้องต้นเฉพาะหน้าก่อน นะครับสาธิตให้เห็นก่อนซึ่งไม่รู้ว่าวิธีการอะไรก็แล้วแต่เขาจะไปคิดหานี่ผม พูดตามทฤษฎีให้เห็นภาพเนี่ยนะครับแบบนี้เนี่ยก็ ทำให้เกิดการหยุดชะงักแล้ว สถานะของรัฐบาลจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมสถานะของรัฐบาลเนี่ยนะ รัฐบาลซึ่งถือว่ามีรัฐาธิปัตย์อยู่ในมือสาระสำคัญคือต้องสามารถดำเนินการบริหารจัดการ ความเป็นไปของประเทศเนี่ยนะให้เป็นไปตามกลไกให้ได้การชุมนุมของคราวพันธมิตรนะครับที่ไปยึดทำเนียบเนี่ยก็เพื่อที่จะตีเข้าสู่ศูนย์กลาง ของรัฐบาล
ศูนย์กลางอำนาจ
ไม่ ศูนย์กลางอำนาจไม่ ให้สามารถที่จะบริหารจัดการได้แต่เผอิญมันต้องเผอิญนะเพราะเทคโนโลยีสมัยใหม่มันไม่เหมือนสมัยก่อน
มีคอมพิวเตอร์ก็ทำงานได้ละ
สมัยก่อนหนังสือเข้าออกราชการถูกจับยึดหมดแล้วไม่รู้อะไรจะเป็นอะไร เสร็จ บริหารราชการต่อไม่ได้แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่ในคอมพิวเตอร์หมดมันมีการเตรียมการล่วงหน้าสามารถเชื่อมโยงสั่งการผ่านกลไก
ค่ะ
network ของทางด้านการสื่อสารได้เพราะฉะนั้น ไม่มีผล สิ่งที่รัฐบาลกลัวก็คือตรงนี้
ค่ะ
ซึ่งมันมีวิธีการ มากมาย ที่จะทำให้ อำนาจรัฐเป็นอัมพาต นะครับทีนี้พออำนาจรัฐเป็นอัมพาตเนี่ยนะครับ ความรู้สึกนึกคิดของรัฐบาลเนี่ยนะครับกับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำยังไงอ้าว สั่งให้ตำรวจก่อน ออกมาดำเนินการ ตำรวจทั้งประเทศมีเท่าไหร่
เท่าไหร่คะเป็นแสน
300,000 อ่ะ300,000 400,000 คน จำนวนยังไม่เท่ากับม็อบเลย เพราะฉะนั้นเจ้าตำรวจไหนที่มาจัดการจะทิ้งมาหมดได้ไง3จังหวัดใต้ก็ต้องดูแลพื้นที่อยู่ ตาม อำเภอตามตำบลตาม ในตัวจังหวัดต่างๆก็ต้องมีตำรวจดูแลความสอบเรียบร้อยอยู่ๆบอกถอนกำลังทั้ง 300,000มาจัดการกับม็อบ
ค่ะ
ตำรวจก็ประเทศก็เดี้ยงแล้วเหมือนกันแสดงว่ากลไกบริหารจัดการแล้วก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ตำรวจก็ไม่น่าจะทำอะไรได้ นะครับก็มาดูว่าทหาร เอาละ ทหารมีกำลังนะครับแต่ถ้ากำลังคน หรือกำลังประชาชนที่ออกมาชุมนุมขนาดนี้แล้วทหารจะ คิดยังไง ทหารจะคิดไงทหารจะ เข้าไปบอกว่าจัดการ เขาบอกว่าทหารบอกไม่จัดการไม่จัดการเดี๋ยวคนแสดงก็ถามว่าทำไม52จัดการได้ ทำไม53ทหารเข้ามาจัดการได้ ผมก็ถึงต้องเรียนว่านี่เป็นเรื่องที่ผู้ชุมนุมหรือเสียอ้ายเนี่ยนะครับจะต้องกุมหลักการตรงนี้นะครับให้แข็งแรง อย่าไปสร้างเงื่อนไข ให้ สามารถเข้ามาปราบปรามหรือไปสร้างเงื่อนไขให้มีโอกาสเป็นช่องว่าง ให้มันเกิดการบาดเจ็บสูญเสียขึ้นมาได้เพราะถ้าจำนวนคนมากพอเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้ประเทศเป็นอัมพาตได้ด้วยวิธีการ มากมายแล้ว แต่ถ้าขืนมีบางส่วนนะครับไปกระทำแบบเหมือนที่ว่าก็เหมือนเข้าทาง ผมย้ำว่าจำนวนคนที่เป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับ ไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องไปขยับอะไรเพราะจำนวนคนมันกระจายไปอยู่
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยคือกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะปัจจัยหลักอยู่ที่จำนวนคนอย่างเดียวเลย
ถูกต้องครับจำนวนคนอย่างเดียวมันถึงจะเดินไปสู่เส้นทางที่ความหมายของสิ่งที่เราเรียกว่า สันติและอหิงสาได้ นะครับอหิงสา ก็คือการกระทำที่ไม่กระทำนะครับ เรื่องมันอาจจะยุติได้ภายในวันสองวัน เพราะรัฐบาลต้องคิด ว่าถ้าขนาดแบบนี้รัฐบาลก็บอกยังนิ่งเฉยดื้อดึงไป คน1 ล้านคนเชื่อมโยงกับคนในครอบครัว อีก3 ล้านคนอีก5 ล้านคนมันจะเกิดกระบวนการเคลื่อนไหวกระเพื่อมโดยไม่จำเป็นจะต้องออกมาอยู่บนท้องถนนแล้วผมเรียนนะครับบทเรียนอันนี้เนี่ยคือบทเรียนอะไรที่อยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังคือบทเรียนหลังจากพฤษภา35ก่อนที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะ ออกมาดับวิกฤตของชาตินะครับหลังจากที่ทหารเข้าดำเนินการปฏิบัติการ กวาดจับ พลตรีจำลอง กับผู้ที่ชุมนุมอยู่บนถนนราชดำเนิน ทุกคนบนถนนราชดำเนินว่างเปล่าคุณบุรดมวันนั้นเราก็ทำข่าวอยู่ในพื้นที่เหมือนกันนะครับเห็นกำฐานกำลังเข้าจับกุมพลตรีจำลอง หลายคนก็บอกว่า แพ้แล้วแพ้แล้ว ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องประวัติศาสตร์มากมายนักครับแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่
อยู่ในเหตุการณ์
ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ไปอยู่ในรามคำแหงนะครับในฐานะที่เป็นศิษย์เก่ารามคำแหงรู้จักลู่ทางในรามคำแหงดีนะครับก็ไปช่วยดูแลความปลอดภัยในการจัดป้องกันแม่ฐานบุกเข้ามานะครับ ในขณะนั้นเนี่ยผมเรียนเลยนะได้มีการตั้งศูนย์ประสานงานเชื่อมโยงเครือข่ายประชาชนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในทุกจังหวัด ผมย้ำในทุกจังหวัดเลยนะครับเพื่อที่จะปฏิบัติการ บอยคอต รัฐบาลทั้งประเทศทำให้ประเทศเป็น
อัมพาต
อัมพาตนะครับสหภาพแรงงานต่างๆเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง และก็ได้บทสรุปที่เป็นบทเรียนอันชัดเจนว่าไม่จำเป็นต้องอยู่บนท้องถนนแล้ว ทำให้รัฐบาลสิ้นสภาพความชอบธรรมไป จาก ผู้คนทั้งประเทศที่ไม่เอาด้วยกับอำนาจที่เป็นอยู่ในขณะนั้น เพราะฉะนั้น ครั้งนี้ก็เหมือนกันแหละครับผมเรียนว่าจุดชี้ขาดนะครับจุดชี้ขาดอยู่ที่ตรงนี้เอาละ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องกองทัพเหมือนคุณบุญรมว่าก็มีคำถามมากมาย
ค่ะ
นะครับ เหมือนที่พันธมิตร แกนนำพันธมิตรถาม บาดเจ็บล้มตาย ใครรับผิดชอบ
ค่ะ
นะครับ บาดเจ็บล้มตายใครรับผิดชอบแน่นอนแหละครับผู้ชุมแกนนำเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นแกนนำพาคนไปเที่ยวยึดโน่นยึดนี่ก็ไอ้นั่นแหละครับมีความเสี่ยงที่ ฝ่ายปฏิบัติการจะดำเนินการได้นะครับ คนออกมาไม่เยอะผมถึงบอกต้องไปถอดรหัสของเสียไอ้คนมาไม่เยอะเลิกแล้วเป็นไงฮะเลิกแล้วมันจะพ่ายแพ้มันจะหมดนะ โดยกฎธรรมชาติไม่หมดหรอกครับเดี๋ยวจะขยายฟังต่อว่าไม่หมดยังไง อันที่สองเนี่ยนะครับ ว่า อ้าวไม่บาดเจ็บไม่ล้มตายและ ทหารจะหลอกอีกไหม ผมว่าคำสัมภาษณ์ของพลเอกบุญเลิศหรือเสียอ้ายชัดเจน ไม่จำเป็นให้ทหารต้องมาปฏิวัติ ความหมายนี้ในยะนี้จะถอดรหัสไปถึงการปฏิวัติประชาชนใช่หรือไม่และถ้าปฏิวัติแบบนั้นกองทัพจะมีท่าทีอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ตามแล้วก็ดูกันว่า โอกาสจังหวะไหนที่มันจะเกิดการหมุนเข้าหากันจะเป็นการปะทะกันหรือมารวมตัวกันอันนี้ก็ต้องกลับมาดู
นั่นสิเพราะว่าเดี๋ยวเบรกสุดท้ายคุณสนธิญาณเองคงจะต้องพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ความรุนแรงที่หลายคนเนี่ยกำลังหวั่นๆกันอยู่ด้วยว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะพักกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ ครับผม